คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงมาตรา 1299 นะครับซึ่งเป็นบทหลักเลยใครสอบวิชาทรัพย์นะครับจะต้องเข้าใจในบทมาตรานี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเรามาดูกันว่านะครับหลักกฎหมายในเรื่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ในมาตรานี้นะครับจะมี2วรรคด้วยกันวรรคแรกจะเป็นเรื่องของการได้มาโดยทางนิติกรรมหลักกฎหมายในวรรคแรกนะครับก็คือการได้มาโดยการทำสัญญาหรือตกลงกันของคู่กรณีนะครับโดยสมัครใจนะครับเช่นตกลงทำสัญญาซื้อขายกันเป็นต้นนะครับซึ่งความสมบูรณ์ของนิติกรรมนี้นะครับจะไม่บริบูรณ์จนกว่านิติกรรมนั้นจะทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนกรณีถ้าไม่มีการจดทะเบียนผลเป็นยังไงก็คือว่าจะไม่สมบูรณ์ในทางทรัพยสิทธิ์ แต่ยังมีผลผูกพันคู่สัญญานะครับไม่สามารถยกเว้นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกได้พูดง่ายๆก็คือมีความสัมพันธ์กันแบบบุคคลละสิทธิ์นั่นเองนะครับก็คือใช้ยันได้เฉพาะคู่สัญญานะครับกรณีที่ไม่จดทะเบียนทีนี้ถ้ามีการทำนิติกรรมกับบุคคลภายนอกจะเป็นยังไงนะครับบุคคลภายนอกเนี่ยจะได้รับความคุ้มครองนะครับหากได้สิทธิ์มาโดยสุจริตและจดทะเบียนสิทธิ์ก่อนนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าบุคคลภายนอกสุจริตแล้วเนี่ยเขาจะได้รับความคุ้มครองทันทีนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับเพื่อประกอบความเข้าใจนะครับ A ขายที่ดินให้ B นะครับโดยทำสัญญาซื้อขายเป็นหนังสือและจดทะเบียน โอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินนะครับผลทางกฎหมายก็คือ B จะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินอย่างสมบูรณ์นะครับตามมาตรา 1299 วรรค 1 นั่นเองอันนี้เป็นตามหลักทั่วไป